ดาวเด่น 6 ตัวประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะครับคลิปดาวเด่นมาก่อนนะครับ <laughs> ส่วนคลิปราศีกับคลิปวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับ ก็ พอดีมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องมารีเซ็ตตั้งค่าอะไรกันใหม่นะ ก็ ตอนนี้พร้อมแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวรอถ่ายทำแล้วก็รอตัดต่อนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็เอาคลิปดาวเด่นเนี่ยมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ยาวมากนักนะครับ แล้วก็ตัดต่อง่ายนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนก็เชิญชวนนะครับ ให้ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งอย่าลืมเลยครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ ข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลขด้วยนะครับ เอาละครับ ในรอบที่แล้วนะครับ คลิปดาวเด่นเนี่ยดาวเด่นที่ให้ไปเนี่ยปรากฏว่ามันมาแบบกระดกหัวนะครับเพราะว่าจะมีชุดหนึ่งนะที่หมอแมนให้ไปคราวที่แล้วเนี่ยก็ให้ไป 148907 นะครับ ปรากฏว่ามันจะมีเลขท้าย 3 ตัวชุดหนึ่งเนี่ยออก 601 นะครับ คือ 6 เนี่ยก็เปรียบเสมือนเลขเดียวกับ 9 นะครับ 9 ก็เหมือนกับ6นะแต่ว่า มันดันมาแบบกระดกหัวนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยชุดเนี้ยถ้ามา 901 เนี่ยนะครับ โอ้โหเขาเรียกว่าร่ำรวยเลย <laughs> นะฮะมีรวยกันบ้างนะครับ อย่างที่หมอแมนทำคลิปลงไว้ในคลิปเลขยาวนำโชคแล้วนะครับว่า ได้ซื้อเลขเนี่ย 901 นะครับ ปรากฏว่ามันออก 601 นะครับอันนี้ก็เสียดายนะครับ แล้วก็ อย่างเลข1เนี่ยที่เก็งไว้นะครับว่า 1 เป็นมหาจักรนะครับก็เก็งไว้ว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะมานะครับแต่ว่า 1 ก็มานะครับ แต่ว่าไม่ได้มาข้างบนนะ มาข้างล่าง นะครับ แต่มาเบิ้ลเลยนะครับ มา 11 นะฮะ ก็ เกินความคาดหมายไปนิดนึง <laughs> นะครับ นะถึงแม้ว่าอย่างเลข7ที่เก็งไว้เนี่ยมันก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเป็นเลข1ที่แผลงที่แปลงมานะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่หมอแมนแนวทางเนี่ยหมอแมนจะไม่ค่อยให้แบบเบิ้ลนะครับก็จะให้เป็นเลขที่ต่างกัน นะเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าไม่มาเคลมดีกว่าเนาะ ว่ามันมาหรือไม่มาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คราวที่แล้วเนี่ยสำหรับดาวเด่นก็เฉียดไปนะครับ คราวนี้นะครับเรามาเช็คกันดูนะครับว่า จริงๆเลขดาวเด่นเนี่ยก็คืออ้างอิงมาจากเลขราศีเลขวันเกิดแล้ว ว่ารวมดูแล้วเนี่ย เลขแต่ละตัวเนี่ยถ้าคัดมาทั้งหมด6ตัวเนี่ย มันจะได้ชุดไหนตัวไหนที่เด่นกว่าเพื่อนนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนครับ ดาวดวงแรกเลยนะครับที่โดดเด่นแล้วก็ชื่นชอบนะครับยังชื่นชอบอยู่นะ คราวที่แล้วเนี่ยก็ชื่นชอบเหมือนกันนะแต่คราวที่แล้วเขาก็ ไม่มาในตำแหน่งสำคัญคือ2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ยไม่มาแต่มาในตำแหน่งแบบ3ตัวอย่างเงี้ยนะครับก็คือเลข0ดาวมฤตยูนะครับมฤตยูเนี่ยยังให้อยู่เรื่อยๆนะครับต้องดูดาวที่มาสัมพันธ์กันกับมฤตยูด้วยนะครับรอบนี้เนี่ย ดาวที่มาสัมพันธ์เนี่ยก็มีบ้างนะครับมีดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์ด้วยมีดาวพระเกตุมาสัมพันธ์ด้วย นะครับแล้วก็หมอแม่ยังมองว่ายัง มองข้ามไม่ได้นะครับสำหรับเลข0นะครับใน 2-3 งวดที่ผ่านมานั้นเลข0มารัวๆเลยนะครับนะ03 30นะมารัวๆเลยนะครับนะรอบนี้ก็ drop ไปนิดนึงนะแต่เป็นเลข1มาแทนแต่ว่ายังลองกันเอาไว้หน่อย นะครับว่าเลข0เนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะบางทีก็อาจจะมาก็ได้ในตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับถ้าไม่มา2ตัวบน2ตัวล่างก็อาจจะมาในตำแหน่งอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเลข0นะตัวแรกเลยนะดาวมฤตยูเลข0นะครับตัวที่2ครับยังชื่นชอบดาวอาทิตย์ครับด้วยความเป็นมหาจักรนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยจะยกย้ายเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยยกย้ายในวันที่18สิงหาคมแต่หวยออกเนี่ย16สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้ดาวจะย้ายเนี่ยก็มักจะมีแรงพลังอยู่แล้วนะครับมักจะมีอิทธิพลนะครับก็ทิ้งทวนนะกะว่าเลข1เนี่ยต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับไม่ตำแหน่งใดก็ตำแหน่งหนึ่งนะครับคิดว่าต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับความเป็นมหาจักรของเขามันไม่ธรรมดา คราวที่แล้วเนี่ยตำแหน่ง601เนี่ยก็มานะเลข1แล้วก็มา2ตัวล่างด้วย11เนี่ยมาเบิ้ลเลย เพราะนั้นความเป็นดาวที่เป็นมหาจักรคือความยิ่งใหญ่ นะครับเพราะนั้นไม่เล็กๆแน่นอน <laughs> อาจจะมาตำแหน่งสำคัญด้วยอีกต่อเนื่อง ลองดูนะครับก็เลือกเป็นดาวที่เลข1นะครับดาวดวงที่2ครับหมอแม่เลือกเป็น ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเลข2นะครับ สาเหตุที่ต้องเลือกดาวจันทร์เนี่ยคือดาวจันทร์เนี่ยโคจรเนี่ยยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรแต่ว่า คราวนี้เขาโคจรเข้ามาเนี่ยในวันที่16สิงหาคมเนี่ยย้ายโคจรย้ายบ่ายโมง54 นาทีนะครับดาวจันทร์นะโคจรย้ายตรงวันกับที่สลากออกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ดาวจันทร์เนี่ยจะไปมีอิทธิพลควบคู่กับดาวดวงอื่นหรือเลขตัวอื่นได้หมดเลยนะครับนะดาวจันทร์นี่คือเลข2นะครับมันสัมพันธ์กับนะก่อนจะย้ายเนี่ยสัมพันธ์กับอาทิตย์สัมพันธ์กับพระเกศคือ1กับ9พอย้ายมาปุ๊บมาสัมพันธ์อังคารพุธศุกร์เสาร์นะครับก็คือ3 4 6 7เนี่ย พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยสามารถที่จะเอาเลข2เนี่ยไปจับกับเลข ได้มากมายหลายตัวเลยนะครับเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ยังพอย้ายมาปุ๊บเนี่ยยังมาตรีโกณกับพฤหัสกับราหูด้วยคือ5กับ8นะครับ เรียกง่ายๆว่าจริงๆเลข2เนี่ยคือโดดเด่นนะสำหรับหมอแมนเนี่ยมองว่าเลข2โดดเด่นนะพอสมควรเลย นะครับและสามารถที่จับคู่เนี่ยกับเลขตัวอื่นได้หมดเลยนะครับนะก็ ที่สำคัญเนี่ยพอย้ายมาปุ๊บเนี่ยเขามาอยู่กับเลขคู่มิตรก็คือเลข4นะดาวพุธด้วยนะครับก็ถือว่าเลข4หรือดาวพุธก็มีกำลังด้วย หมอแมนเลยมองว่าเรื่องของดวงดาวที่สนับสนุนส่งเสริมกันเนี่ยทำให้มีอิทธิพลมีกำลังเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับก็เลือกเป็นดาวจันทร์เลข2นะครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวพระเกตเลข9ครับ ดาวพระเกตเนี่ยนะครับเขาจริงๆเขาใกล้จะยกย้ายแล้วนะครับเขาจะ ย้ายจาก กรกฎเนี่ยเข้าสู่มิถุนเนี่ยก็คือวันที่9กันยายน คือ เดือนนี้มันเดือนสิงหานะครับเดี๋ยวพอ16สิงหาปุ๊บเนี่ยถัดไปประมาณ3สัปดาห์เนี่ยพระเกตก็ย้ายนะครับแต่ระหว่างนี้หมอแมนเชื่อว่าเขาก็ยังมีอิทธิพลนะแต่คราวที่แล้วเนี่ยเราเก่ง9แต่ว่ามา6เนี่ยมันก็ เรียกว่ากระดกหัวนะครับแต่รอบนี้ลองตามดูสักหน่อยนะหมอแมนก็ยังเลือกเป็นเลข9นะยังเลือกเป็นเลข9คือถ้าจะให้เลือก9กับ6อ่ะก็ยังเลือกเป็นเลข9นะนี่คือชอบแบบส่วนตัวนะครับเขาอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยส่งเสริมกันเขาอยู่กับดาวมฤตยูด้วยส่งเสริมกันนะครับ คนที่จะมีอิทธิพลนะกับเลข9หรือพระเกศเนี่ย มีเยอะมีหลายราศี เดี๋ยวจะทำคลิปบอกนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนส์ลางสังหรณ์พวกนี้ นำมาซึ่งโชคลาภได้เนี่ยครับมีราศีอะไรบ้างนะครับย้ำแย้มไว้หน่อยย้ำแย้มไว้ spoil นิดนึงนะครับว่าต้องมีราศีกรกฎราศีพฤษภเนี่ยนะครับราศีกรกฎราศีพฤษภเนี่ยบอกเลยว่าคือชัดกว่าชาวบ้านนะครับอีกราศีหนึ่งคือราศีกัน สามราศีเนี่ยพฤษภกรกฎกันเนี่ยถือว่าโดดเด่นในเรื่องของจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มันมองไม่เห็นนะครับแต่จะมีราศีอื่นๆอีกนะอย่าลืมติดตามชมคลิปนะครับก็ตรงนี้แหละชอบในเรื่องของ อิทธิพลที่เขาแทรกซึมมา นะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ย ถ้าหมอแมนกระดกหัวซะหน่อยเอางี้ดีกว่ากระดกหัวซะหน่อยคือซื้อเนี่ย901นะครับถ้ากระดกหัวซะหน่อยเป็น6กันไว้อ่ะ601อะไรเงี้ยก็ได้ไปแล้ว3ตัวตรงไปแล้วนะครับคือผิดพลาดที่ตัวเองอันนี้คือไม่โทษใครไม่โทษดาวไม่โทษอะไรงั้นมันพลาดที่ตัวเองนะครับก็ ยังเลือกนะปักใจนะครับดาวพระเกตเลข9นะครับดาวดวงต่อมาครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะก็ ค่อนข้างที่จะชอบมากๆชอบมาตั้งแต่ งวดที่แล้วนะครับแต่ ต่อให้ชอบเขายังไงรักเขายังไงเขาก็ มาแบบหลอกๆเรา <laughs> นั่นก็คือดาวพุธเลข4นะครับ ดาวพุธเลข4นะครับถามว่าทำไมต้องมาแบบหลอกๆล่ะครับที่แล้วก็คือเก่งมากเลยชอบเนี่ยก็ชอบเลข4นะครับในกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าเลขที่ชอบที่สุดก็คือเลข4นะครับคราวที่แล้วนะงวดที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า4เนี่ยมาแต่มาหลักร้อยข้างบน มาหลักร้อยข้างบนนะครับเขาเรียกว่าโอ้โห เนื้อไม่ได้กินเอากระดูกมาลองนั่ง <laughs> คือ มาจริงแต่มาในตำแหน่งที่มันไม่ได้มีผลได้เสียสักเท่าไหร่ มาหลักร้อยอ่ะมาหลักร้อยรางวัลที่1อ่ะ ก็แบบ มาให้เห็นจริงๆนะแต่มาแบบ ในหลักที่ <laughs> ไม่ได้โดดเด่นนะครับอ่ะลองเขาเรียกว่าซื้อใจนะงวดนี้ซื้อใจดาวพุธ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นทั้งมหาจักรเขาเป็นทั้งราชาโชค เขาเป็นทั้งอุจจานะอุจจาวิราชนะครับแหมเกือบจะพูดผิดเมื่อกี้ <laughs> เขามีอุจจาพิมุขอุจจาวิราชนะเดี๋ยวกลัวพูดผิดดูโพยนิดนึง นะครับคือได้เขาเรียกว่าดวงมาตรฐาน3เกณฑ์เลยนะครับ ดาวพุธนะแล้วดาวพุธก็ยังโคจรเร็วนะมีแรงนะครับ คือไม่รู้ว่าคราวที่แล้วโคจรเร็วไปหรือเปล่าคือเลย <laughs> 2ตัวไปเข้าไปเป็นหลักร้อยไปนะครับเลยหลักหน่วยหลักสิบไปนะครับคราวนี้ลองลุ้นกันอีกนะหมอแม่นยังชอบนะเลข4ยังชอบนะครับเพราะว่าเขามีผลต่อหลายๆราศีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับวันที่สลากออกในรอบนี้วันที่16เนี่ย มันตรงกับวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยดาวตัวแทนดาวพุธเนี่ยก็คือดาวพุธเลข4นะครับเพราะนั้น ก็มีความเชื่อว่าเขาน่าจะ มีกำลัง นะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ต่างกับคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมาหลักไหนนะครับคือเลข4นะครับดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวดวงสุดท้ายครับ อันนี้ก็บอกว่าต้องบอกไง ก็เก่งนะอยากจะให้เข้ามาแต่เข้ามาคราวที่แล้วเนี่ยมา ตำแหน่งเลขท้าย3ตัวนะครับ แต่ไม่มาแบบ2ตัวเนี่ยไม่มามา3ตัวนะครับก็คือดาวเสาร์เลข7ครับ ดาวเสาร์เลข7ครับหมอแมนบอกว่าจริงๆดาวเสาร์เนี่ยช่วงนี้ไม่ได้โคจรยกย้ายไปไหนนะแต่อย่าลืมนะครับว่าเขาก็เป็น เขาเรียกว่าเกษตร อีกเรือนหนึ่งก็คือในเรือนราศีกุม คือดาวเสาร์เนี่ยจะมีดาว จะเป็นดาวเกษตรได้อยู่2เรือน ก็คือเรือนราศีมังกรแล้วก็เรือนราศีกุมเหมือนเขามีบ้าน2หลังอะดาวเสาร์อะนะครับเพราะนั้นพออยู่ที่มังกรก็เป็นเกษตราธิบดีเหมือนกันพอไปอยู่ที่ราศีกุมก็เหมือนเป็นเกษตรแบบ ภาษาหมอแมนบอกว่าเป็นเกษตร เรือนรวง <laughs> คือเป็นเรือนรวงเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง แบบแอบๆนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วก็เจ้าของบ้านก็คือดาวพระราหูเนาะเขาบอกเสาราหูเป็นมิตรกันเหมือนเราไปนอนบ้านเพื่อนแล้วใช้ชีวิตแบบเต็มที่อ่ะ <laughs> นะครับนี่คือดาวเสาร์เพราะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีอิทธิพลนะหมอแมนเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย ในรอบนี้เนี่ยดาว4ดวง โคจรมาเล็งหมดเลยคือดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์โคจรมาเล็งดาวเสาร์หมดเลยนะครับเจอดาวพุธเนี่ยได้เป็นคู่สมพลแล้วนะความสำเร็จเจอดาวศุกร์เนี่ยคู่ศัตรูกันนะเจอดาวจันทร์ก็คู่ศัตรูกันเจอดาวอังคารเนี่ยคู่แตกหักเลยคือเป็นดาวที่รุนแรงมากนะครับ ถามว่าได้ผลดีไหมไม่ได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เราคุยกันเรื่องของตัวเลขเราไม่ได้คุยกันเรื่องของการพยากรณ์ดวงว่าดีหรือไม่ดีเราดูเรื่องของตัวเลขว่าเลขไหนเนี่ยที่มันส่งอิทธิพลมากๆมีแรงมากๆมีซีนเยอะๆนะครับหมอแมนก็เลือกเป็นเลข7ดาวเสาร์ครับเลข7ครับตัวสุดท้ายนะครับก็นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขดาวเด่นนะประจำวันที่16เดือนสิงหาคม2566ครับก็ได้แก่012947ครับ012947นะครับลองพิจารณาดูครับว่าตรงกับเลขที่ท่านชื่นชอบหรือไม่ตรงกับสำนักอื่นหรือไม่นะครับแล้วก็นะจดไว้ให้ดีนะครับเลขตัวนี้นะครับแล้วก็ ค่อยไปเช็คนะว่าตรงกับเลขราศีหรือเลขวันเกิดของท่านหรือไม่นะครับก็ลองจับแพะชนแกะกันดูนะครับก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะทุกอย่างก็ เป็นไปด้วยเรื่องของการ เขาเรียกว่าคาดคะเนนะครับคาดคะเนนะเป็นไกด์ไลน์นะมีแนวโน้มว่าจะมาไม่มาก็วิเคราะห์กัน นะครับก็หวังว่าให้ทุกท่านเนี่ยนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับนะติดตามกันแล้วก็อย่าลืมนะกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวพบกันใหม่รับรองว่าเดี๋ยวคลิปมาแบบรัวๆแน่คราวนี้นะครับเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับ 4-5 วันเนี้ยเดี๋ยวจัดหนักเลย 4-5 คลิป 6 คลิปว่าไป <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ